สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพบพอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ งานแรกแหกมานพี่น้อง วันนี้งานแรกแหกมานจ้า อยู่ไซเจ้า เฮ้ย
สบายดี
อยู่หน้าลานสาวพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นจ้างคนดำนาป้า ดำนา
ดำนาเด้อ
มื้อนี้จ้างคนดำนาเด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่นจ้างคนเกี่ยวเขาพี่น้อง ว้าวผิด โอ้ยตัวเดียวนี่ฮะ บอกเบิ้ง จิโร่ตัวเดียว มื้อนี้เพิ่นจ้างคนเกี่ยวข้าววันเท่าไหร่นะ
แสนกีบ
วันละแสนกีบจ้า วันละแสนกีบกะมีเพื่อนเฮากะมีน้องปานเนาะแล้วก็อีแม่ น้องปานแล้วก็อีแม่ มา รับจ้าง แต่ว่าคนคือเฮานี่เขาบ่จ้างดอกพี่น้อง เฮ็ดออดฮอดแอดแฮดอยู่เขาว่า ลงไปจังเลยก็ล่มต่ำในไห้นะ
ตีนลาน
เบิ้งชีห้อยให้นี่บ่อยากห้อยบ่ อาสะเอาไปสะบ่ห้อยน่ะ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  ออดฮอดแอดแฮดคือเฮาเขาบ่จ้างดอกพี่น้อง เขาว่าเฮ็ดเวียกบ่เต็มที่ มากก็สวย กะผู้ละเพิ่นก็แยกกันผู้นั้นทางนั้นผู้นั้นทางนั้น ประมาณ10ปลายคนผู้ใดได้นี่เข้าหน้าเพิ่นสุกเลยพี่น้องเนาะเขียว เบิ่งสิให้เบิ่งพี่น้อง นี่ <laughs> เออเจ้าไปกินนาน เพิ่นแล้ว <laughs> นี่ โอ้ โห
อะไรคือมานอนแรงๆเลย
ไปไปลุยลุย เกี่ยวข้าวพี่น้อง เรื่องเบิดเลย สุกเบิดแล้วแท้นะสุกลงแห้งเลยนะเนาะนี่
ทุกอยู่ในหัวทุกฮะ ปาโต้ขี้ตมนี่หว่านี่เนาะ
โอ้ยสิไปย่านนะดำนายังเพิ่นตีขี้ตม โอ้ย
อันนั้นมันน้าอันน้ำเด้อเด้อ
ไปพี่น้อง ไปหาเกี่ยวข้าวดู มือแรก เป็นอะไร
ตายจะโตหรอก พี่กายนี่ค่ะ
มาพี่น้องมา
ไปกายเนี่ยก็แล้วชีวิตมันหากับ อะไรมาชมเยอะเขาก็ได้เกี่ยวเข่ากันจะเกี่ยวตีว่ะ ว่ายมึงละบาบานใส่แห้วมันตายไปใช่ละกันประชาเขาแบ่แม่มันใหญ่เลยนะเนี่ย ไก่ไปมันก็นอนมันเข้ามาฆ่าเขามันเนาะปตีนแบบประคองเชือกมันแล้วนอนตีกับ
มันขาหนูมันบ่ได้ดอก
งานแรกงานแรก
เออ
เห็นปะนางเลย
บอกใครวะมาเท่าป๊อปมาเท่าป๊อปเฮ้อ
อ่า
เออ บ่ตายแม่เราบ่ได้เห็ดดีได้ค่ะเราเห็ดมันเข้าแล้วมันย่างไปย่างมาอยู่หันเลยชุดหนึ่งอันเคยอัน วันแก้บ่ปดเอากับมันก็ย่างไปย่างมาอยู่เราบ่ได้เห็ดมันตายได้ค่ะถ้าเจ้าเพิ่นลาบเราอ่ะเพิ่นเห็นนั่นแม่ถึงแห้ว เพิ่นให้ขี้ลาบเราอ่ะ
ว้าย
มาเท่าป๊อปเฮ้อตายแล้วนี่เช็ดแล้วแม่บ่ไก่ พุกไปเมือตาเลยรอบเขาตั้ม ก็ไปชุนเอาตีนมันอะไร
มันบ่ได้ดองได้โตละโตก็ได้
เอาตีนมันง่อยลงมาสิลูกพูดพิษเดี๋ยวเชือกขาดขาเขาเมื่อเด้ อันลุงแง้มประกาศ
นะว่า
จะได้เนาะมาเอามันเจ้ยเออว่าคนหลักกันใส่แห้วเอาแบ่นั่น
จะแบ่งไว้ นะครับคนนี้เว้า
นั่นว่ะ
คนนี้ก็ลงไปตอบคนนั้นก็ลงไปโอ้ยพ่อว่าโลว่ะผู้อยู่ของโตไปกินของเขาก็จะตอบเขากว่า เขาเอาแล้วก็จะสู้อยู่กว่าว่ายังไปตอบเขาอยู่
ว่าเราอยากให้
เนาะ
จักแล้วเราอยากให้
มันแม่นความเขาแล้วคนเดียว
ไผสิบ่อยากให้เนาะเท่าไหร่เมื่อตัวเฮ้ย เขาไม่ได้สิเกี่ยวเข้าเจ้าก็ดีว่ะ อยู่ยังจะบอกเกี่ยวว่ะมึงเราอ่ะ
พอจะไปว่าวันใช้ผู้วัน เจ้าของเขาเนาะ
บ่ไฟสิบ่หืนแม่มันก็กินเรียรอเด้ค่ะ
นาเขา
แล้วไหลเนื้อ ว่าเฮ้ยบ่ได้จะสิเกี่ยวเข้าเขาว่าโอ้เราว่ามึงเราอ่ะ บ้านนี้ใช่แห้วเด้อเราอ่ะป่ะ เอาก็ใช่ ใช่ครับใช่บ่ได้ตายดอก ใช่ถึกมาก็ย่างไปย่างมาอยู่แล้วก็ในเชือกก็ยาวเติบก็ใส่ ใช่แห้วอันนี้เพิ่นลาเจ้าเพิ่นลา บ้าลาบ
แล้วตัวว่าโอ้ยตัวว่า
บ้าลาบคือเก่า
พ่อไอ้แม่ก็บ่ให้เห็นแม่บ่ตัวว่า
เรื่องบ่เก่า
เมื่อวันชิ้นดับเห็ดกองที่เห็ดมันต้นน้ำตัว
เริ่มเรืองเขาเลย ยังแต่ใบยังเหลือง
มันมีคน
แม่อันนั้นเอ้ยทอง
หมากเริ่มเหลือง
ตอนนี้ค่ะ
ที่บ่มีคนพ่อบ่ตัวว่า คือมือนี่สิเฮ็ดต้นมือนี่เทวาว่าเฮ็ดแล้วบ่
นี่
ต้นเลี้ยนนะฮะมันยังบ่สุก
แม่ บ่แล้ว
ฮะ
เว้ยเอามาโลดเงินน่ะเฮ็ดแล้วว่ะ มันของปลาละมืออยู่ว่า
บ่ลองเชือกของป่อ
บ่
ของงานละมือ
ของงานละมือก็อยู่
เอ้าแต่แล้วของตีนมันเนาะแบ่มันสิร้องก็ตายใช่
มันมีเชือกบ่
บ่มันสิมีหยัง
มันคล้องไปได้สั่ง มันมีมัน เฉพาะตอนนี้คือหางเข่าอยู่ที่นี่มันมีเครือน้อยมันเกี่ยวเลย
เกี่ยวเครือซื่อ
เกี่ยวเครือไปทางเครือกระป๋อมบ่
มีคนชกเขานะ
ข้าแล้วก็เกี่ยวข้าวก็ข้าวป้าละเมืองก็หดข้าวหดข้าวมัน
มันก็อยู่เลยเนาะ
อยู่แล้วมันก็บรรดองเข้ามาไอ้ปองเมานี่แหละ
เอาบัดชีดองตีแบมันถือเชือกหน่อยหนึ่งมันก็อยู่แล้วเลยอันนี้ก็เชือกเครื่องเขามันชื่ออันผู้ชายนี่ก็ดี มันก็ยังนอนเห็ดตีนที่หลังงาง ใครว่ามันเข้าป้อมเฮ็ดแล้วตัวหนึ่ง ไปแต่ว่าไปแล้วผักตามมิดมิดอยู่ปีนตีนมันขึ้นเล่นกุ้นหลดเชือกคอกเขาเมือ
คนละแม่คนละพ่อมันได้
เออ ยังอยู่กัน มันก็ใช้ที่บ่อยากหายเขาไล่เมื่อเขาว่าโอ๊ย
ไม่ไหนจ้ะ
อย่างอีกเลย ว่ามันขึ้นตีนก็เด้อ เก็บแต่แมงมัน
ตื้อก็ตื้อนะ
แมงมากก็เก็บได้
โอ้ย
ก้มนั่นแล้วก็เดาะก้นขึ้นหัวไปซักไป
ก็เห็ดคือไปแล้ว
หัวเขาเป็น มันบ่ได้เห็น
ก็สิสาวไปน้องเด็ก
เดี๋ยวนี้หามันบ่ได้มีมันบ่ได้ไปเดี๋ยวนี้หาที่แม่นยันไปทางนาอัน มาขึ้นมาจะว่าก็จะประกาศอยู่หน้าก็ได้อีกอด
แม่มันแทงเขาผูกมันบ่
บ่ผูกบ่ผูกมันก็บ่ได้ผูกเห็นเดี๋ยวนี้ค่ะ บ่ได้ไป วังหันก็บ่ได้เห็นไปได้วังหัน
แม่ก็
นี่มันก็
ข่าประกาศบ่อา
บ่แต่บ่ได้ประกาศก็บ่ได้เห็นไป ประกาศชุดนากาบอกอุ้ยได้มันให้ประกาศแบกขึ้นมากินข้าวมันอยู่ที่ อาจารย์ทางคุมเหนือคุมเหนือฮะ
แล้วจ้ะ
มันคนคอง เมื่อนี่รักที่เฮ็ดที่ช่างยังแบ่จักโตบุ แบ่ชองโตชามโตบอกสี่โตทั้งแม่มัน ก็ไปไล่แล้วมันก็พุกไปนาอันน่ะ
พอเขาน้ำแบก
เจ้าแม่ด่าพุก
มันมีแบ่เชือกมากลิงแดงเด้ตัวหนึ่ง
มึงว่าว่าเชือกอันแบ่เขาหันมิแต่เชือกอันคอแดงๆก็ได้เห็น กูว่าหันแบ่แม่ดิ้นหรือว่า เชือกอันผูกใส่อันเชือกคอมันหัน
หัวโตแดงตัวนี้ตัวแดง เห็นมึงมันกินเลย
เมื่อวาน
เออคือมื่นมันกินนี่เห็น
มันไปทางนานายคุณหนักคุ้นจังหวะนายคุณหนักตัวประกาศ
เขาก็แนมเขาก็ไปติดตามช่องมือช่องมือได้ตามแบ่
กินยังก็เป็นบนและพญา
ไปแล้วเลย ค่าจ้างปีนี้ถือว่าแพงกว่าทุกปีเนาะพี่น้องเพราะว่าปีกายนี่ทางปอไป
สมุดเขาไปแล้วเขาจะ
เกี่ยวกะแค่วันละ50-60 พันกีบเนาะอันนี้วันละแสนก็ถือว่าแพง ไหลเป็นเงินบาทกะ100 กว่าบาทเนาะบ่ฮอด200พี่น้อง
จ้างมัน300เลย
เออ
ไม่ก็อย่างมากันแล้ว เจ้าพอแล้ว
ได้เจ๊เตือกป้าเทวดาพักแยง
งามบ่เลยนะ
ป้าพักแยงน้ำกัน
คุณนายเอ็งมันมีกระแยงได้
เป็นแบบ
ใช้อันนั้นน้ำกินนี่นั่นค่ะน้ำกิน
พูดบุคคลมีจอก
น้ำมาเลยเนาะนี่จอกใช้เอา
นี่กระติกเนาะ
โอ
ไม้ให้ทำมาเลย
้
กระติกมัน
ติโถ
มา
จอก
เด็กน้อยเนี่ยเธอแม่ใช้จอกกินฮะ
กระเด็กน้อยมัน
หั่นแล้วเขาเลยละเงาง่ายฮะ ที่เขาโตใหญ่แท้อันนี้
ยัง
เนี่ย กระเร็นกระเร็น
เออไอ้เกี่ยวเองบ่เห็นมันเลย
เฮ้ย จะทำจุกสิโบมัน
แล้วก็อันนั้นเธอไหนมันว่า
นั่งก็ได้ยินจะถอดตรงนี้ชาโทรมา ไม่เลยค่ะ
ที่ว่าแล้วขึ้นมาเป็นเทพมันน่ะ ไปบินไปหา ก็ตีนคุณ บินไปบ่เหรอ โอ้โหนั่นล่ะมีเงินแบบหาไม่ได้กูกิน เฮ้ยกูบอกน้อยแท้อีนี่น้อยมันงาม อย่างไปป๊บเดียวกับทัวร์ไปรักตลาดจ้ะ
เฮ็ดเป็นประดับพี่น้อง ยันฝนตกหำ
คน แท้แล้ว ร้านครับ ปีนี้น้อยมัน
เกี่ยว
ไปเลย
สี่แล้วเหรอแม่มันนะ
ซ่าแท้
ก็เดี๋ยวเกี่ยวไว้
อยาก
ไอ้ฟ้าไอ้โต
ตัวมันพอเบิ่งเลย
มันกระทามอีกใดบ่แม่อีพ่อคืออะไรบ่อำเฮา
มันอยากบอก
อีพ่อนี่คือกันเฮาบ่คือที่ โอ้ยพ่อว่าลิ้นเขาเรียกเอาโลโล ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แนวพอดีเนาะ
มันกระทำมันยังหัวมันได้แนวไผ่
เออ
ได้แนวมันเองนะที่ได้แนวไผ่
เขาได้แนวพอดีเนาะพ่อมันยังไม่ได้แนวพอดี
โตมันเอง
ยันแล้ว
โตมันเองทำมาได้แนวไผ่
เล็กน้อยก็หมู่เนาะว่าละหมู่
เองนั่นแหละ
นะ มันบ่แม่นว่าสิหาแต่แนวไว้
อืม โตมันเองหมดเลย
ขึ้นกับคน
ลิ้นมันเขาก็ลิ้นมันบ่ได้เลือกช่างมันนะ อันเช้านะมาดำนานบ้านอะไรครับ เฮ้ยโตเตงเฮ้ยโลเฮ้ยโลโตเตง อีมาดำนาถอดอาหารค่ะ
อ๋อ
บ่ได้เตือนที่บ่ได้เตือนที่จะทำ มันก็ได้
มันขึ้นกับเด็กน้อย
ตีกันย้อน
มันขึ้นกับเขาเอง
ว่า คนยากผู้สาว คนยากเฮาเด้มันนั่นก็ว่ามันยากอันนี้ก็มันยากตีกัน
คอยแล้วจะงามเขา
แล้ว
ฮะ
ไม่คอยแล้วฮะ
อ้าวเนาะอยาก
เริ่มนะ
มาเล่นน้ำเฮาเขาก็เล่นน้ำเล่นน้ำ
ประมาณผิดปลายแหละ
อย่าเห็นว่า
หลังนี้แล้วเนาะ มื่อหนึ่งมื่อใหม่มามื่อหนึ่งมานี่
ผิด กว่าเดี๋ยวก็ชุก
ตีกันย้อนพอดีแหละเดี๋ยวนี้ไปจะสุกเลย
ตีกันอยู่บ้านที่ผม
มึงว่าพี่สาวกูอ่ะโอ้มึงตาย
ถามว่ามันมึงเล่นผู้บ่าวเป็นที่ติดเนาะ ติดผู้บ่าวมาถามคอยมีผัวคอยมีผู้บ่าวแล้วได้มัน หาหยอกคนนั้นคนนี้คอยมีผู้บ่าวแล้วได้มันนะแต่มันชนะผัวนี่
โอ้ยโทรศัพท์เขามีโทรศัพท์เขา
เอาเลยนะนะพลอย
ตัวจริงเขาก็เล่นอีกคนนี่
ว่าจะบริเวณมากินเพิ่ม
อุ้ย ติดลูกอุ้ยยังไงอุ้ย
จะบอกว่าบริเวณมากินเพิ่มว่ะ
ที่พ่อเราหยอกมันคอยมีผู้บ่าวเลยได้มันว่าเจ้าจะมาหยอกคอยได้ ผู้บ่าวคอยบ้านเพียง
มัน แล่นมาน้องพระเจ้าเด้
แม่งจะ
เออบัด
นี่นะผู้บ่าวมาไปทางแถวขานี่
คนตะกี้ก็ลิ้นเขาตัด
นะลูกพี่ผู้จัง
หัวพาย หัวพายมันไม่ได้เอ็น แม่แม่แม่เอาให้เพิ่มจับเปี้ยงของน้องซุกเลยค่ะ
กระแตนแมงมัน แมงมันไม่เห็น
แม่ลูกเก็บเอาเก็บเอา
แม่เปียฮะ
ไม่เห็นแมงมัน
พักท้องมาหน่อย
แล้วเมื่อย เป็นไข่ห้ากระเซ้าในรถเฮ้ย 3 มื้อ 4 มื้อยังเมื่อย
ย่างเด้อ
แดดเลย ตอนนี้ก็พากันขึ้นมาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงเนาะ ส่วนเฮาเกี่ยวได้น้อยเดียวเมื่อยแฮงปานน่ะอยากไปหารับจ้างพี่น้องเอ้ยมึงจะสิตาย <laughs> ผู้แม่ครัวหากำลังหิวของกินมา ผู้
มันขึ้นแล้ว เป็นกูหัวมึงปี
แม่ครัวมาฮอดพี่น้องกำลังแบ่งของกิน
นะว่ะ อัน มันต้มปลาใส่ขู่
มาใส่หม้อมันเลย
โอ้ยเอามาเลยนะตันเต้ย เข้าไม่เข้า เขาจะหัวขวัญมันอยู่
ตรับมือเจ้าเห็ดมาหาสไต
ที่เห็ดปีกายนี่ก็ต้มปลาใส่ถุง
พอแล้วเลยนะสิบ่ได้กินนะ เราบ่ได้กินดิบ
ต้มกินดิบเอามาไก่
ซุมนุมกินข้าวพี่น้อง
ใช้บักโบห้องมันได้ชู
เดินด้วยท่อ
เด้อมาเด้อบัดนี้มาเด้อ
เอาออกอันนี้เดียวนั่งมันตัน ออกข้างๆ
จะปอบุกินบ่เดี๋ยวมาถ่ายทำมิสิกอยู่
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วเป็นทีมห้อยเนาะพี่น้องก็พากัน ลุยต่ออีกรอบแรงวันนี้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้ก็ค่าจ้างแรงงานก็ อาจสิยังบ่สูงเพราะว่าจ้างใหม่ๆพี่น้องอันนี้เป็นงานแรกเนาะจ้างใหม่ๆก็ จะประมาณนี้แหละ ค่าจ้างเพิ่นก็100,000เนาะ ก็100 กว่าบาทพี่น้อง จักหน่อยเข้าซุกหลายคนจักหน่อยก็ราคานี่ก็สิเริ่มขึ้นและค่าจ้างเนาะ แสนปลายพู้นแหละ <laughs> ปะบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์เด้อกด Subscribe เนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง เพิ่นอูดแตนได้นะ หางแตนบักใหญ่นึงหั่นเกี่ยวเข้าบ่ได้ <laughs> เกี่ยวได้หลายให้เติบแล้วให้น้อยก็บอนชุกบอน ดิบหั่นแหละ ปะ
กินแล้วขี้